สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรินทร์ ยืนยงครับ วันนี้ผมจะมาพับเครื่องบินกระดาษที่มีชื่อว่าเครื่องบินดาวจุฬาครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราพับครึ่งตามผมแบบนี้เลยนะครับ ก็จับมุมนี้เพื่อจะให้มันรีดง่ายขึ้นนะครับ ก็กางออกแบบนี้นะครับ พับมุมสามเหลี่ยมเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พับลงมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ ทั้งสองข้างอีกนะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ ให้เราพลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็เอาหัวลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกกลับด้านอีกหนึ่งครั้งนะครับ พับมุมสามเหลี่ยมลงมาทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ได้แล้วมันก็จะมีรูให้เราแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ พลิกกลับด้านนะครับ เอาหัวขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วให้เราพับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้เราพับหางนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้เลยนะครับ ครับ ผมจะร่อนให้ดูนะครับ